ข่าวดีสำหรับคนที่ทำ TikTok Shop นะครับ วันนี้หลายคนถามว่าคุณโอมครับ ตัว Meris Telemis ตัวนี้นะฮะสามารถที่จะดึงเข้าตะกร้าบน TikTok ไหมสามารถทำได้ไหมคอมมิชชั่นเนี่ยทำได้นะครับ ตอนนี้มีระบบเรียบร้อย ทุกคนสามารถที่จะดึงสินค้าตัวนี้นะครับเข้าไปที่ตะกร้านะครับไปทำรีวิวไปทำคลิป เพื่อให้ผู้คนเข้ามาช้อปปิ้งนะครับแล้วก็คอมมิชชั่นสูงมากๆเลย เดี๋ยวไปดูวิธีกันนะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาหน้าแรกนะครับ ไปที่ตะกร้านะครับสำหรับคนที่ทำ TikTok Shop อยู่แล้วนะ ไปที่ตรงนี้นะครับโอเค แล้วก็ไปที่ TikTok Shop นะครับอันนี้เราจะดึงสินค้าเลยฮะ ไปที่ตลาดสินค้าตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็ทำการ search ชื่อร้านนะครับ เพื่อที่จะถูกต้องนะครับ โดยพิมพ์อย่างนี้เลยนะฮะ Om five minutes เอ่อมี tes ข้างหลังด้วยนะ เดี๋ยวมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ Om แล้วก็ห้านะครับ minutes นะครับ มี es แล้วก็ค้นหาเลยฮะ กดคลิกเลย อยากคลิกตรงนี้นะครับ พอคลิกเนี่ยมันก็จะขึ้นสินค้ามาเนี่ยเป็นชื่อร้านเลยนะฮะรูปแบบนี้ด้วย Om five minutes ถ้ารูปนี้ก็ถูกต้องนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ ก็ไปหา Meris Telemis ที่เขียนว่าเพิ่มเพิ่มสินค้าตรงนี้ อันนี้ร้านนี้ก็เพิ่มแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเพิ่มแล้ว ถ้าใครยังไม่เพิ่มมันจะขึ้นสีแดง คุณก็กดเพิ่มแล้ว หรือกดเข้าไปในตัวสินค้านะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ล่างขวาที่เขียนว่าเพิ่มนะครับ คุณก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เลย แค่นี้แหละครับ ทุกคนก็สามารถเอาสินค้าไปอยู่ในตะกร้าในร้านค้าของ TikTok Shop เรียบร้อย ไปทำคลิปกันได้เลย สำหรับคนที่ทำ TikTok Shop อยู่แล้วนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคุณก็สามารถทำคลิปนะครับ แล้วก็รีวิวตัวเอ่อ Meris Telemis ตัวนี้เลยนะครับ คอมมิชชั่นก็คือ สองร้อย ซึ่งมันง่ายมากนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่บน TikTok Shop อยู่แล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัคร TikTok Shop นะครับ ไปดูเงื่อนไขคุณสมบัตินะครับ โดย search ไปที่หน้าแรกนะครับ search ดูว่าวิธีการสมัคร TikTok Shop เขาทำกันอย่างไรนะครับ ก็สามารถไปดูเงื่อนไขคุณสมบัติได้ คนที่มีอยู่แล้วก็อย่าลืมดึงสินค้าตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ตะกร้าของคุณด้วยนะครับ แล้วก็ลุยกันเลยฮะ เพราะคอมมิชชั่นสูงมาก ๆ เลยครับ